สวัสดี สุขุสุขคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ กับผมวิถีพรานครับผมแนะนำตัวนะพี่น้องเนาะ กับผมเป็นคนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับมาได้ เมียอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม มามีครอบครัวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับ วิถีพรานนะครับ วิถีพรานบ่ว่าสิเป็นการหาผึ้งนะครับ การ หาผึ้งหามิ่มนะครับ การลงป่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งครับผมเพิ่นก็ ลงป่าพี่น้องลงป่าหาปลา ตามฤดูกาลนะครับ ตามหนองนะครับก็ กับพี่น้องท่านท่านใดนะครับ ที่อยู่ จังหวัดใดนะครับใกล้เคียงนะพี่น้องครับ พูดคุยทักทายกันได้ครับผมวิถีพรานเป็นช่องน้อยๆครับผม กำลัง อ่าเพิ่งจะ ลงบ่ทัน หลายเดือนดอกครับก็สิ สี่ห้าเดือนก็ ผู้ติดตามก็พันกว่าคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับที่ เข้ามาชมนะครับ ก็ เป็นช่องน้อยๆครับผมก็ฝาก พี่ฝากน้องนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน ผลักดันนะครับ เบิ่งคลิปของวิถีพรานนะครับผมวิถีพราน อิสานของแท้เป็นคน จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยกำเนิดพี่น้องมาได้ครอบครัวอยู่สุรินทร์นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ